เห็นหลายรายเลยมีอะไรก็ขายหมดมีอะไรขายหมด สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ยุคใหม่การตลาดของไทยนะครับ ในช่วงนี้ที่เราพบเห็นเรื่องของการประท้วงนะครับทั่วประเทศไทยโดยเฉพาะในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานครเราจะมีโอกาสทางธุรกิจอะไรบ้างนะครับที่ จะเกิดขึ้นในภาวะที่เกิดการประท้วงอยู่ในทุกวันนี้แต่ว่าประเด็นวันนี้ เรามาพูดถึงเรื่องของการตลาดเราจะมองหาช่องทางการทำธุรกิจอย่างไรในช่วงของการเกิดชุมนุมทั้งในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานครหรือในเขตพื้นที่ต่างจังหวัด ซึ่งแน่นอนครับผลกระทบมันมีอยู่แล้วครับร้านรวงแถวนั้นก็ต้องปิดไปซึ่งเนี่ยผลกระทบจะเกิดขึ้นเนี่ย จะเกิดขึ้นกับ ผู้ประกอบการที่มีหน้าร้านแต่ด้วย วิกฤต เรื่องของโควิด -19 เองทำให้ผู้ประกอบการหลายๆรายต่างปรับตัว มีขายออนไลน์ ส่ง Delivery ผลกระทบจากการประท้วงครั้งนี้ก็เลย เกิดผลกระทบต่อผู้ประกอบการน้อยกว่าหลายๆครั้งเพราะว่าด้วยการปรับตัวจากโควิดเองและด้วยการเรียนรู้จากประสบการณ์ในอดีตเองที่เคยเกิดเหตุการณ์เช่นนี้มาแล้วเมื่อเกิดการประท้วงขึ้นมาเป็นกลุ่มชุมนุมใหญ่ๆสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไร เมื่อผู้ชุมนุมมาชุมนุมกันเยอะๆความต้องการพื้นฐานของผู้ประท้วงก็ยังคงอยู่นะครับ ทุกที่ครับมีกลุ่มชุมนุมคนเมื่อไหร่เนี่ยมันก็จะมีความต้องการ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องโดยเฉพาะอันนึงที่เห็นได้ชัดเจนคือเรื่องของอาหารการกินน้ำดื่มนะฮะหรือว่าอาจจะมีเรื่องของ เสื้อฝนเสื้อกันฝน บางคนอาจจะว่าเสื้อกันฝนเนี่ยเอาไปกันการฉีดน้ำจาก เจ้าหน้าที่ก็ได้นะครับ และผมเองว่าเมื่อไม่กี่วันก่อนเนี่ยผมมีโอกาสได้ เดินผ่านนะครับได้เดินผ่านกลุ่มม็อบซึ่ง มีจำนวนมากผมก็เห็นรถเข็นซึ่งมาขายแล้วก็ด้วยความที่เราก็ หิวข้าวก็เลยจะเดินเข้าไปซื้อ ไม่ว่าจะเป็นน้ำดื่มไม่ว่าจะหมูปิ้งไม่ว่าจะเป็นไก่ทอดโดยเฉพาะรายการ ไส้กรอกย่างซึ่งไส้กรอกย่างคุณสมบัติของมันคือมันสุกช้าครับ แล้วผมก็เข้าไปหวังจะซื้อด้วยความที่ว่าโอ้โหอยากกินเต็มที่ปรากฏว่าต้องต่อแถวยาวมาก ไอ้ที่ไม่ต้องต่อแถวก็คือหมดแล้วก็เลยมองเห็นว่าถ้าเกิดกรณีอย่างนี้เช่นกรณีเรื่องของเกิดการประท้วงกันอีกครั้งหรือการชุมนุมกันอีกครั้งเนี่ยเราจะทำอย่างไรได้มั่งอาหารน้ำดื่มนี่ต้องการแน่นอน อันนี้เรามาดูว่าสรุปหัวข้อง่ายๆว่าจะทำยังไงเราเห็นอยู่แล้วความต้องการมันคืออะไรบ้างเห็นหลายรายเลยมีอะไรก็ขายหมดมีอะไรขายหมดคือยิ่งมีชุมนุมเท่าไหร่กลายว่าเศรษฐกิจฐานรากเนี่ยคึกคักนะครับแล้วบางรายเติบโตขายได้วันละหลายพันหรือวันเป็นหมื่นเลยจากที่เคยไม่ได้แตะเงินก้อนเงินแบบนี้มานานมากแล้วผมก็เลยได้สรุป หัวข้อคร่าวๆนะครับว่า เวลาที่เราพบกับสถานการณ์เรื่องของการชุมนุมประท้วงเองเนี่ยอันดับแรกเลย ผมมองไปเห็นว่า ผู้ประท้วงส่วนมากต้องการสินค้าอะไร แต่ถ้าโชคดีก็คืออาจจะเป็นสินค้าที่เราขายอยู่แล้วก็ได้ หรือ เราหามาง่ายๆก็ได้ เราลองมาจัดลำดับเป็น A B C D สัก 4 อย่างนะครับ มากที่สุดคือ A รองลงมาคือ B แล้วสุดท้ายก็คือ D นะครับ แล้วเมื่อทำเสร็จแล้วเนี่ยเราลองมาดูซิว่าเราจะมาหาช่องทางการขายแบบไหน เพราะว่า มันต้องเข้าออกเร็ว แน่นอนสิ่งที่ตามมาคือเราจะ ขายอย่างไร การที่จะทำให้ผู้ที่มาร่วมชุมนุมเนี่ยสะดวกในการซื้อเราจะทำยังไงให้การซื้อนั้นนะรวดเร็ว นี่คือสิ่งที่ต้องศึกษา แล้วก็ที่สำคัญมากๆคือการชำระเงินทำยังไงให้ชำระเงินรวดเร็ว บางท่านก็บอกว่าใช้วิธีการชำระแบบ mobile banking ก็ได้ ซึ่งตัวนี้มันรวดเร็วจริงครับ แต่ว่า บางครั้งเนี่ยมันก็มีความเสี่ยงที่เกิดจากการที่จะถูกตัดสัญญาณโทรศัพท์ในบริเวณนั้นได้ ถ้ามีเราก็สามารถใช้ได้รวดเร็วยกตัวอย่างว่าเราจะขายยังไงให้รวดเร็ว เช่นเราไปขาย เราทำเป็นแพ็คไว้เรียบร้อยแล้วแพ็คหนึ่งแพ็คละ10 บาท 20 บาท แล้วเราก็เตรียมเงินทอนไว้สมมุติว่ามีแบงค์ร้อยมา เราก็อาจจะเตรียมเงินไว้สำหรับ 90 บาท 80 บาท 50 บาทอย่างเงี้ย มาถึงเราทอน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 เราจะทำได้เร็วขึ้น นี่คืออีกช่องทางหนึ่งเนื่องจากว่าการขายเนี่ยมันเป็นการขายแบบ เคลื่อนที่นะฮะเนี่ยเราอ่ะไม่สามารถเอาสินค้าเข้าไปได้ทีละเยอะทำยังไงเราจะเอาสินค้าเข้าไปได้เรื่อยๆ เพราะความต้องการสูงแต่เราไม่สามารถเอาสินค้าเข้าไป ในปริมาณที่เยอะๆได้นะครับ สิ่งที่จำเป็นก็คือเรา จะมีฮับของเราใกล้ๆยังไง เข้าออกเร็วนะครับ เพราะว่าอาจจะ มีเหตุการณ์ที่ ไม่พึงประสงค์เกิดขึ้น เช่นการสลายการชุมนุม ซึ่งอาจจะทำให้เกิดความเสียหายกับ อุปกรณ์ของเราได้ถ้าเราไม่เตรียมการรองรับไว้นะครับเนื่องจากว่าการที่เรา มาจำหน่ายในบริเวณที่มีผู้ชุมนุมเยอะๆเนี่ย คนเห็นสินค้าเราเยอะมากนะครับเป็นโอกาสใหญ่มากโอกาสที่มีโอกาสสูงมากครับ ทำให้คนรับรู้แบรนด์นะครับ brand awareness หรือรับรู้ในตราสินค้าเรา เราถือโอกาสเนี้ยในการที่จะนำเสนอตราสินค้าเราได้เลยแม้ว่าการชุมนุมจะหมดไปสิ่งที่เกิดขึ้นคือลูกค้าก็ยังมีความต้องการสินค้าเราอยู่ มันเหมือนกับการที่ เราได้พื้นที่โฆษณาแบบที่ว่าเราไม่ต้องเสียเงินด้วย ไม่ใช่ว่าเรามาหาประโยชน์ฝ่ายเดียวนะครับ การที่เราเอาสินค้าเข้ามาขาย มันก็คือ ทำให้เกิดความสะดวกคือใช้คำง่ายคือ ได้ทั้งคู่หรือ win-win นะครับ ทางผู้ชุมนุมหรือผู้ที่อยู่ในพื้นที่นั้น ก็ จับจ่ายซื้อหาได้สะดวกนะครับ เราก็ได้เงินด้วย แต่ไม่แนะนำให้ฉวยโอกาสขึ้นราคาสินค้านะแม้ว่าเราจะขึ้นได้แล้วก็เขาซื้ออยู่แล้ว แต่อย่าลืมว่ามันมีเรื่องของแบรนด์เข้าไปเกี่ยวข้อง ภาพของ ตราสินค้าเราอะจะเสียไปจากการที่เราฉวยโอกาสนะครับ อันนี้เป็นเรื่องสำคัญ เพราะว่า ภาพลักษณ์เนี่ยไม่ใช่เรื่องง่าย ๆ เลยที่เราจะสร้างขึ้นได้ แต่มันเรื่องง่ายมากที่จะทำลาย นี่คือมุมมองอีก มุมมองหนึ่งของ ยุคใหม่การตลาดของไทยนะครับ ท่านสามารถติดตามได้ที่ YouTube ช่อง Modernization Marketing หรือติดตามได้ที่ Instagram ชื่อ Modernization Marketing ติดกันนะครับ Instagram Facebook เองใช้ชื่อว่า Thailand Modern Marketing นะอีกช่องทางหนึ่งที่เป็นบทความนะครับ ท่านสามารถติดตามได้ที่ Blockdit ชื่อยุคใหม่การตลาดของไทย หรือ Modernization Marketing เช่นกันนะครับ วันนี้ผมสรายุทธพุทธรักษา ยุคใหม่การตลาดของไทย สวัสดีครับ